เราจะไปทดสอบรถในเรื่องเกี่ยวกับความประหยัดน้ำมันกัน คือใครหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันประหยัดจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราขับขี่ด้วยระยะทางอยู่ประมาณ 150 กิโลแบบไปกลับเนี่ย เราจะกินน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่กันครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Moto Ride Fun กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรากำลังจะเอา Finn 115 ไปทดสอบกันครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวของ 2021 นี้ครับ สีใหม่แบบจัดเต็มมากๆ ซึ่งเรากำลังจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทางด้วยนะฮะ อ้าวรถมาซิ่งอย่างเรามีเพื่อนร่วมทางด้วยนะฮะกับน้องฟิล์มและน้องมิวเราจะไปทดสอบรถในเรื่องเกี่ยวกับความประหยัดน้ำมันกัน คือใครหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันประหยัดจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราขับขี่ด้วยระยะทางอยู่ประมาณ 150 กิโลแบบไปกลับเนี่ย เราจะกินน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่กันครับสำหรับการขับขี่รอบนี้คือเราจะไม่เน้นเรื่องประหยัดไง เราจะใช้แบบตามหลักของคนขี่เลย <laughs> โอเค ไปซิ่งกัน เปล่า ไหนน้ำพี่อะ จริงเหรอ โอเค โอ้ยพอแล้วแค่นี้เอาอยู่ อ๋อ ใส่ขวดน้ำมาดี หลอดด้วย มากดตังค์เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาเจ้า Finn เนี่ยไปเติมน้ำมันเต็มถังกันเลยดีกว่า 91 เต็มถังนะฮะ ผมคิดว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ง่ายครับ คือเรื่องเกี่ยวกับกุญแจแบบ multifunction ครับ คือกุญแจดอกเนี้ยเราจะสามารถเสียบแล้วก็เปิดเบาะหรือแม้กระทั่งล็อกคอและสตาร์ทเครื่องควบคุมง่ายทุกอย่างในจุดเดียวเลยครับ โอเค ตอนนี้ระยะ <laughs> ทำไมน้ำมันมันแพงจัง 33 แล้วเหรอ น้ำตาจะไหล โอ้โห เต็มถัง 80 โอ้น้ำมันแพงแท้ ขอบคุณครับ ช่วงนี้นี่อยากให้น้ำมันถูกกว่านี้ยังเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะ Finn น่ะกล้าที่จะไปอะ <laughs> เพราะว่าน้ำมันแพงยังไงรถมันก็ประหยัดอยู่นะ หลังจากที่เราได้เช็คเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันและลมยางกันแล้ว เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปเช็คที่ศูนย์ yamaha ต่อยานยนต์เลยดีกว่าครับ เพื่อที่จะทำให้แบบเอ้ยเวลาเราท่องเที่ยวเนี่ย เราจะได้ไป กับรถที่เหมาะสมสำหรับการใช้งาน มากที่สุดครับ เงียบ โอ้พอมีลูกค้ามาเขาจะเช็คให้เราได้ไหมเนี่ย โอเคฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ทำอะไรคะ
อ๋อผมจะเอารถ Finn มาเช็คก่อนนะครับก่อนไปเที่ยว
เชิญด้านในเลยค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
ค่ะ ส่งเครื่องมือมาไหมคะ
เอามาครับ
ค่ะ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในใต้เบาะนะครับ
งั้นเชิญนั่งก่อนนะคะ
ครับมีตรงไหนให้นั่งบ้างเนี่ย
ด้านนี้เลยค่ะ
โอเคครับรบกวนด้วยนะช่าง พี่ครับเนี่ยถ้าอย่างเช่นเราจะไปเที่ยวทางไกลอย่างเงี้ยเราจะต้องเช็คอะไรบ้างเหรอครับ
มี5อย่างที่ต้องเช็คครับ
ครับ
น้ำมันเครื่อง ผ้าเบรก สัญญาณไฟ โซ่สเตอร์แล้วก็ลมยางหน้าหลังครับ
อ๋อ แต่ถ้าอย่างเช่นผมเช็คไม่เป็นอย่างเงี้ยมาที่ศูนย์ได้ไหมครับ
ได้ครับเข้ามาเช็คที่ศูนย์ได้เราพร้อมให้บริการครับ
โอเคครับ รบกวนด้วยนะพี่
ครับ
เดี๋ยวสงสัยจะต้องไปเที่ยวทางไกลสักหน่อยแล้ว โอ้ยเสร็จแล้วเว้ย เช็คเสร็จไม่กี่นาทีเองอ๋อ
เสร็จแล้วครับ
ครับโอ้ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราพร้อมที่จะซิ่งกันแล้วฮะ เดี๋ยวเราลองหมอบก็ดูดีกว่าฮะ อันนี้เราลองดูอัตราเร่งฮะอันนี้บิดสุดเลยนะ เฮ้ยวิ่งดีอยู่80แล้ว80ตามหน้าไมล์ฮะ แต่เครื่องนิ่งดีนะมันไม่ค่อยสั่นเลย โอ้โห <laughs> ขี่จะไม่ประหยัดก็วันนี้แหละ วิ่งได้100ถ้าเป็นแบบว่าบนถนนแบบพื้นปกติอะประมาณ118แต่ถ้าหากแบบเรา วิ่งแบบ หมอบลงเนินอย่างเงี้ยผมวิ่งได้128เหมือนสเตอร์จะเริ่มตันแล้วด้วย โอ้โห เฮ้ยวิ่งดีนะเนี่ย ไม่เก๊เลย เราก็จะวิ่งยืนพื้นอยู่ประมาณสัก80 90ไปเรื่อยๆแล้วกันแต่เครื่องมันก็ไม่สั่นแบบน่ากลัวเอ้ยนิ่งดีนะแฮนด์ไม่โยกเลยไม่แบบไม่สะบัดเลย นิ่งกริบ ปึ๊บโอ้ เดี๋ยวเราแวะเซเว่นตรงนี้แวบหนึ่งซื้อนมซื้อหนมซื้อน้ำกัน ระวังรถกัน เฮ้ยซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
ขนมครับ
โอ้โห
หิว
เยอะไปเปล่า
นั่งรถมานานพี่
นั่งรถมานะ
ไม่ได้มันต้องปลดปล่อยอาฟิล์มจัดสิ
ใส่ของอะ
เราต้องปูพื้นด้วยนุ่มๆก่อน
นุ่มๆก่อนเหรอโอ้ย
โอ้โหของธนากาไปอยู่นั้นได้ไงวะน่ะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคืนเขาด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปปิด ตุนเสบียงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่นู่นแล้วกันเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบเปลืองงบเยอะ
Yamaha Finn ก็จัดเป็นรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่อาจจะตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเน้นในเรื่องของความคงทนความประหยัดครับสำหรับใครที่กลัวเรื่องเกี่ยวกับความคงทนว่าเอ้ยมันจะใช้ได้นานหรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้นะครับทาง Yamaha ครับเขารับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางครับบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นเดียวครับที่ไม่จำกัดระยะทางเพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเน้นในรูปแบบของการใช้งานที่แบบยาวนานและคงทนครับเน้นความประหยัดตอบโจทย์สำหรับคนในยุคสมัยที่ต้องการประหยัดแบบนี้ครับ
ไหลเข้าไปมีสายไม่สนใจเข้าแล้วโอ้โห มันก็ขี่ดีนะ
สำหรับเรื่องของระบบเบรกนะครับผมรู้สึกว่าเบรกตัวเนี้ยคนที่ใช้รถแบบเพิ่งเริ่มขับขี่แบบเบื้องต้นนะครับมันค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทีเดียวครับเพราะว่าถ้าหากเรากดเบรกหลังเนี่ยเบรกหน้าจะทำงานด้วยมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยดีขึ้นซึ่งถ้าหากแบบว่าเราขี่มาช้าๆเนี่ยมันเบรกปุ๊บจุดปั๊บได้เลยครับแต่หากเรามีความเร็วเนี่ยระยะการเบรกเนี่ยมันสั้นมากขึ้นแล้วก็การกระจายแรงเบรกค่อนข้างทำได้ดีครับ
คือใครหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเที่ยวทางไกลไม่ได้ตามความเป็นจริงถ้าหากเราแบบเรายอมรับในความเร็วที่แบบเราขี่ไปกับเขาได้อะก็โอเคนะโอ้โหดู รู้ <laughs> กูว่าแล้วทำไมมันยืน ที่แท้หลุมใหญ่ขนาด โอ้โหเด็กแถวนี้นี่ต้องปรับตัวเนี่ย เดี๋ยวถามคุณลุงก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวหลบทางก่อน เดี๋ยวถามเขาก่อน แป๊บนึงนะคุณป้าครับคลองปะแกดนี่ไปทางไหนล่ะครับ คลองปะแกด ไปอ่างฮะ ผมรู้สึกอยากไปอ่างจังเลย อ๋ออ่างปะแกะใช่ไหมครับ
บอกว่าปลาแกนปลาแกนต้องอยู่ราง
<laughs>
อ่างเนี่ยไปเดี๋ยวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
โอ้
โลได้มั้ง
โอเคฮะขอบคุณมากนะครับ พอดีหาที่เที่ยว ขอบคุณครับไปแล้วคุณป้า ไปแล้วครับครับสวัสดีครับคุณป้า ไป แนวยาวเลยเว้ย นี่ ปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ย โอ้โหโคตรไกลเอ้ย <laughs> นี่เราอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยอุ้ยโคตรโล่งเลย ถนนก็อุ้ยมุมด้านล่างอุ้ยยอดฟิน คือตามจริงอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยคนก็ ไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักดังนั้นผมเลยพาเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยแต่จะบอกว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว ห่างจากตัวจังหวัดเมืองจันทร์เนี่ยอยู่ประมาณสัก65 กิโลเมตรซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลเกินแต่เราได้บรรยากาศอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่สำคัญคือคนไม่เยอะ <laughs> ผมรู้สึกว่าพื้นที่ที่แบบ คนไม่เยอะมากเนี่ยบางทีมันก็สงบดีเหมือนกันนะ
ตามจริงนะ พื้นที่หลาย ๆ ที่เนี่ยมันก็มีพื้นที่สวยๆอีกมากมายที่เราแบบ ไม่มีโอกาสที่จะได้ไป แต่พื้นที่สวยๆอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ไกลมากหรอก แต่มันก็อยู่ใกล้ ๆ ตัวเราเนี่ยแหละ มีอีกหลายที่ที่มันสวยงาม และเราก็อยากจะ ให้เพื่อนๆลองสัมผัสกับบรรยากาศ อาจจะอยู่ใกล้บ้านแต่ไปได้ง่าย ๆ ครับ กับ Yamaha Finn กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟิน
แบบว่าเอ้ยที่เราขี่ไปเนี่ยมันจะกินน้ำมันไปเท่าไหร่กันระยะทางก็ประมาณสัก
สำหรับเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับ
เกือบ200 โลได้
ระยะกิโลหลังจากที่เราได้ไปท่องเที่ยวแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 522.1 แต่น้ำมันที่เราใช้ไปจะอยู่ที่ 3.05 ลิตร ส่วนระยะกิโลก่อนที่เราจะไปเนี่ยจะอยู่ที่ 333.4 ซึ่งถ้าหากเราลองมาเฉลี่ยดูแล้วนะครับ จะเฉลี่ยอยู่ที่ 61.86 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นอัตราการเฉลี่ยน้ำมันที่ประหยัดเลยทีเดียว อันนี้คือการใช้งานจริงจากผู้ใช้จริงครับ ซึ่งเราไม่ได้ขี่แบบประหยัดประหยัดคือขี่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราขับขี่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำความเร็วสูงสุดด้วย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Moto Ride Fun แค่บิดชีวิตก็สนุก และขอขอบคุณ yamaha ตอยานยนต์นะครับ ที่ให้โอกาสให้เรามาทดสอบสำหรับรถจักรยานยนต์ในรุ่นของ Yamaha Finn ครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ